คันฝันนี่คือฝันแม่นเนาะ เอาแม่เว้าสู่ฟังแหน่ ไผแม่ฝัน แต่ก่อนเคยฝันบ่
ฝัน
ฮะ
เคยฝันแล้วอันคือกันนั่นล่ะกับอีหยังกับพระบิดา
อ๋อค่ะ
เอาออกเลขเด็กสอด3ตัวแม่
บ่
ตะกี้
โอ้เดี๋ยวเด้อแม่โทษ
บัด
เน็บซะนี่เจ้าอยู่ไกลกันได้อ่ะอันนี้เว้าให้ฟังแหน่
<laughs> อ๋อ
อันความฝันแต่ก่อนน่ะเคยได้3ตัวพุ่นบ่
เคยได้3ตัวอีหยัง้250นี่สิแม่
โอ โอ้งวด250
250งวด
ค่ะจักงวด
คันฝันเห็นแต่ว่าบ่เว้าให้เราฟังช่างเราซื้อเลขเลยบ่เว้า
โอ้บ่เว้าให้ฟังดอกพ่อโดมเล่นเลขหลายโพด
บ่
<laughs>
<laughs>
พอผมฟังนี่แม่
แล้ววันนี้ก็
อัน
มันก็บ่ได้ฝันจักเทื่อเด้อันนี้
อื ม
แต่กี้ก็ฝันดีอยู่ซั่นแหละ
ส่วนมากฝันเกี่ยวกับหยังครับแม่
บ่ฝันเกี่ยวกับหยังกันนานไปแล้วฝันซื่อๆนี่
ได้ตีว่าความฝันน่ะคือว่าเป็น
อืม
บ่ว่าได้ตีขี้ปันโตฉันฝันเห็นรถอันแม่จังซี่
โตเลย ครับ
อืม
แต่กี้อัน สาย23แม่นบ่
เอารถเมล์
รถมี
สาย23
ออก 23
สาย23 อันขี่นำก้นกันไล่ๆมาซื่อๆ ก็เป็นก็ออกเฉย
ครับ
เอาจังซี่ก็ออกติซั่น
อ๋อ
<chuckles>
ฝันอยู่
กับอีกอันนึงสาย44
ก็บ่คิดว่ามันสิออก 23ก็ออก 23สิบ่
บ่แล้วบ่
ก็ยังเอาฝันแต่เกี่ยวกับรถเมล์เถอะแม่
จาก บ่มันนั่น จักเป็นจั่งใดหลายปีแล้วล่ะ
อ๋อแล้วแต่งวดเว้าเก่าคือใหม่เว้าให้ฟังซื่อๆ
จ้ะ
ค่ะพี่น้อง
แต่ก่อนเที่ยวรถเมล์บ่แม่แล้วมาฝันถึงแต่รถเมล์แท้
บ่แล้วแต่กี้ไปกรุงเทพเนาะ
ครับอ๋อ
แต่ก่อนเฮาอยู่กรุงเทพบ่แม่
<laughs> ไปกรุงเทพไป แต่เป็นสาวเนาะก็ไปทำงานกรุงเทพทำมาหากินนั่นแหละ
อ๋อโอ้คุณแม่ก็ได้ไปทำงานเนาะคึกคักแท้
ก็ไปจ้ะ
<laughs> ฮะ
ต่อมาก็ได้ไปเมื่อแต่บ่ได้ไปแต่ค่าลูกใหญ่มานี่แต่กี้ก็พ่อพุ่นไประยองพุ่น
โอ้
ครับ
ป๊า
ไประยองไปชลบุรีไปพากันไปอยู่พุ่นตั้งมาหลายพุ่นแล้ว
ด จ้ะ จ้ะโอ้เจ้าก็
ก็เดินสายไกลอยู่นะครับเนาะ
บ่ธรรมดาตัวนี้นึกว่าแต่อยู่บ้านเฮาบ่แม่นเนาะ
ไปไกลเด้ พากันไปคักอยู่ บ่
ครับ
อืมค่ะ
ไปอยู่ว่าเช้าล่ะไปทำมาหากินสู่ลูกแต่พอยัง
อืมค่ะ
แต่พ่อ ใหญ่ยัง
อืม
ให้อยู่กับหลาน
อืม
ซุ่มหมวดลูกสาวน่ะก็อยู่ป.5 ป.6 จังซี่นะไปหาเงินหาคำ
ค่ะ โอ้
เมื่อคืนฝันมาในกองเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ ได้ยินข่าวแต่ว่าพ่อดมวาจั่งซี้ถ้าคุณยายอยู่บ้านนั่นคันเพิ่นฝันนั่นเลขเลาเข้าดีเดะแต่ว่าเลาหักบ่ค่อยคันเพิ่นได้เลขเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเว้าให้เพิ่นฟัง เลาว่าบ่อยากเว้าให้เลาฟังแม่นบ่ แม่นบ่ คือจั่งใด
<laughs>
ย้านเลาซื้อแม่นบ่
ญาติซื้ออันแต่กี้เนาะ
ย้านซื้อหลาย
แต่กี้หมวดยายพากันไปสกลเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไปสกลปีกายปีก่อนนี่ล่ะไปสกล
ค่ะ
ไปอันไหนเป็นอัน บ้านนาดี
บ้านนาดีรู้จักอยู่
บ้านนาดีพนานั่น
ค่ะ แถวบ้านโพนบ้านนาดีพุ่นบ่
เออ
เขาวงบ่น่ะ
บ่ทางสกล
โอ้สกลนคร
อำเภอพนานะคม อำเภอพนานิคมแหม
พนานิคม
จ้ะ
อ๋อจ้ะอีแม่ไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
เอาอันน้องชายลูกกันอานั่นไปเอาเมียอยู่พุ่น
อ๋อ
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่พุ่นบัดนี้ลูกโอ้อันแม่เฒ่าเขาตาย
ค่ะ
73 ปีแม่เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนั้นบัดนี้พากันไปวัดเด้บัดนี้พากันไปเอาเลข
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาเลขอยู่ไส
เฮ้ยเขาเจ้าสิมีเลขกันอีหยังพ่อเจ้าอัน
ทางพู้นเขาเอาเลขดีแท้เดะ
ปู่สุโธเขาเจ้าสิปั้นหุ่นไว้
ปู่ศรีสุโธ ค่ะ
เขาเจ้าสิปั้นหุ่นไว้กับอัน แม่เจ้าแม่ตะเคียนก็มี
แม่ตะเคียนค่ะ
พากันไปสิ
ไปรูปบ่
ไปลูบยายน่ะถือโต๊ะเฉย
<laughs> ก็มีโชคแต่ไปจักคน
ไปหลายคนอยู่ไอ้น้องกันอยู่บ้านนี่ก็หลายคนอยู่พากันไปไปแล้วไปทาแป้งเนาะไปเทื่อเดียวบ่ได้ไปจักเทื่อแหม
ค่ะ ไปวัดนั่นล่ะไปในงานเขาหั่นล่ะก็เลยพากันไปขอโชคอยู่วัด
ไปขอโชคอยู่วัด
กับแม่ตะเคียน
กับแม่ตะเคียนกับเจ้า
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
โอ้ค่ะ
บัดนี้อายุผู้ตายนั่นคัน73 ปี
ค่ะ
ก็พากันซื้อเลข ผู้ตายแม่นบ่
อายุ73
73
ค่ะแล้วแม่ตะเคียนรูปใดตัวใด
งวดนี้ตัวงวดนั้นตัวใดว่าแม่นเป็น5 5
ค่ะ
5 2 5 2อีหยังล่ะงวดมันออกงวดนั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันหมู่เจ้าว่าเป็นอันเห็นเป็นตัวใดถามหมู่เขาเจ้าหมู่เขาเจ้าก็ว่าข้อยเห็นเป็นเลขนั่นนี่ดิข้อยเห็นเป็นเลข2 2 250ว่าซั่นบ่
250มันออก3โตติงวดนั่น 250
250อ อกบัดนี้ออก3ตัวมันออกกลับไปจังใดล่ะ
อ๋อ บ่แม่นมันออก205บ่
เออนั่นล่ะจังซั่นล่ะบัดนี้เลยถือเครื่องรางเครื่องอันโตด
<laughs> แอดมินก็จำบ่ได้คักพี่น้อง ค่ะแม่นอยู่มันน่าจะออก205นี่ล่ะ
จ้า
มันก็ไปกลับกลับไปกลับมาก็เทิงเต็งเทิงโตดเนาะ
นั่นล่ะ
โอ้อีแม่บ่บอกเขา
เบิ่งนำกันได้หลายคนแล้วซุ่มไปนำกันนี่เจ้าเห็นเป็นตัวใดนี่
ค่ะ
ก็พากันตีกันเนาะ
ถูกแม่นบ่ล่ะสรุปถูก
ถือ
ได้ซื้อนำเขาบ่ <laughs>
ซื้อตอนบัดนี้งวดรุ่นมาซื้
อ๋อ
อแล้วบัดนี้ มันเฮ็ดเส้นแล้วล่ะมีเงิน200เนาะงวดรุ่นมา
ค่ะ
ถามข่าวเขาแล้วอันพอดีถูกแล้วก็เอาเงินไปทานน้ำเพิ่นนะ
ค่ะอ๋อ
พาเขาเจ้าไปหมู่เจ้าได้มาตัวใด
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าได้มา80
ค่ะ
แม่ก็ไปถือเอาเวิดซะ โอ้ยปฏิญาณตนว่าบ่ซื้อเลขตักเทื่อแล้วบาทเดียว
ซื้อ80แล้วบ่ถูก
ก็ถือเงินบ่มีฮอดสิซื้อกิน
<laughs> ซื้อหลายแม่นบ่ตอนนั้น
ซื้อเบิด200มีเงิน200ซื้อเบิด 200ว่าก็สิบ่ซื้อเลขจักเทื่อบาทนี่ว่าซะดอกก็เลยเซาซื้อเลยบาทนี้
โอ้ ก็เลยปฏิญาณเจ้าของ หลังจากหันเซาซื้อเลย
เซาซื้อเลยบ่ซื้อจักเทื่อเลย
โอ้เอาบ่เป็นหยังแต่ว่าเว้าให้ฟังซื่อๆพี่น้องเป็นความเก่า
จ้ะ
เอามาเล่าใหม่
จ้ะ จ้ะ
ว่าแต่ก่อนก็ว่าเคยฝันแม่น
จ้ะ
ไปเอาเลขกับวัดก็ได้ตัวเลขไปขอปู่ศรีสุโธก็ได้
จ้ะ
โอ้บัดนี้
ไปอันรูปเจ้าแม่ตะเคียน
อย่าซื้อเด้อบัดนี้เด้อเล่าให้ฟังซื้อได้อยู่บ่ <laughs>
<laughs> สันฝันนั่นก็แม่นนี่แล้ว
ฮะ ฮะ
สันฝันก็แม่นนี่แล้ว
แม่นอยู่ก็อยากให้เล่าสู่ฟังซื่อๆอีแม่ก็จะซื้อเว้าสู่ลูกฟังก็พอเทื่ออันแฟนคลับเขาอยากฟังอะนะ
จ้ะ จ้ะ
เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อันคือว่าฝันอยู่ฝันจะได้ของวดนี้
โห
เอาจักหน่อยเนี่ย
งวดนี้จักฝันไปจังไดแล้ว
พอจำได้จะบอกเอาเว้าให้ฟังจักหน่อย
แต่ว่าจักมันลายก็บ่จักแล้วเนาะ
บ่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแอดเจ๊ตังคนผู้ไทย Channel ด้วยนะคะ
ฝันอยู่ว่าอันฝันว่าจะ17เท่านั้น
ฝัน17
จ้ะแต่ว่าหากจักสิจังไดเด้อ
เอายาวๆเนี่ยฝัน17 นั่นมาแต่ไส
บ่ ฝันซ้ำนั่นฝันว่าจักเป็นจังได
บ่รู้คือกันแต่ฮู้ว่ามีเลข17จังซี่บ่
หากว่า 17 หากว่า17ไว้จังซี่
เพิ่นมาซิมใส่หูหรือว่าเราเห็นตัวเลขเลย
โอ้ยก็จักได้ยินเขาโซกันไปจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อได้ยิน
กดว่า
โอ
ใส่หูเนาะครับเนาะ
้
แต่ว่าหากจักบ่ได้ว่าไปหันไปนี่เด้แต่ว่าได้ยินแต่จังซั่น
อื
ลองเบิ่ง
ม
17 ตัวเดียว
<laughs> เตอเดียว
ครับ ส่วนมากแม่ฝันจะออกข้างบนข้างล่าง ตอนแม่ฝันไหม ส่วนมากจะออกข้างบนหรือข้างล่าง
แต่เก่ามันก็ข้างบนไว้ซั่นแหล้ว
อ๋อส่วนมากจะเป็นข้างบนแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
คันงวดอันฝันเห็นคือบาดนี้เขาเจ้าก็มาข่าวพระบิดาแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะฝันเห็นคือพ่อใหญ่อันนี้ล่ะอันไปลัดอยู่เทิงภู
พระบิดานี่นะ
พระบิดากดว่าเวลาเทิงภูอันเพิ่นก็ไปนอนว่าเลขออกเลขสิออกตีหัวลาวน่ะ
ครับ
โอ
ว่าพี่บ้านำแม่นบ่เ
้
ครับ
ฮาก็ค้อนบูดหัว
อืม
หมดหัวเพิ่นว่าอย่าตีข่อยอย่าตีข่อยข่อยสิบอกเลขเพิ่นว่า
โอ้บ่คือพระบิดาว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ก็มีทั้งคนมักทั้งคนบ่มักเนาะค่ะเนาะ
คือว่า 250เพิ่นว่า 250งวดใดงวดมันออก250 205นั่นล่ะนั่นล่ะงวดมันออกนั่นล่ะ
205 ค่ะ อ๋อ
แต่ว่างวดฝันมันบ่ออกเด้มันบ่ออกงวดรุ่นเต็มๆเลย
อ๋อต้องย้ำมาอีกงวดหนึ่งค่ะ
หากบ่ได้เว้าสู่พ่อใหญ่ดมฟัง
โอ้ย้านเพิ่นซื้อหลาย <laughs> แต่ว่างวดล่าสุดสรุปแล้วอีแม่คือฝันแต่ว่าบ่รู้ว่ามีคนมาซิมบ่ก็บ่รู้
<laughs> เชื่อ ได้ยินแต่ว่า17 17จังซี่นะ
อ๋อในฝัน
เพิ่นโสกันบ่ครับ
จากมันเป็นจังไดก็ยังว่า
ในความฝันของแม่นั้นอยู่ไสอยู่บ้านหรือว่าอยู่ในป่าใน
จักเป็นหม่องจังไดเอาโลด
อืมเอาง่ายๆคือบ่รู้สถานที่แต่รู้ว่าในฝันน่ะ
บ่จื้อ บ่ค่อยจำปานใดนะสันอันนี้สันฝันนั่น
โอ้ก็ยังไคตัวเนาะได้17พู้นน่ะชัดปานนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าหม้องอยู่หม้องฝันอยู่ไสคือบ่เกี่ยวกันเลย
เออ
เลขวันศุกร์
ฮะ
17ออก17 18
<laughs> เดี๋ยวก็ซื้อของ17 18 <laughs> อุตส่าห์บ่เว้าให้ฟังยังได้ยินอยู่
มันออกมา
บ่
ศุกร์สองศุกร์นั่น
อ๋อ
มันก็งวดหนึ่งมันก็ออกกัน18
นั่น ผู้เพิ่นมักเลขนะพี่น้องนะคะเพิ่นก็เก่งเลขอีแม่บอกว่าบ่อยากให้พ่อได้ยินกะด้อพี่น้อง
ล่างก็ออก 17
ขนาดเว้าค่อยๆนะแม่เนาะยังว่าตี 17 18อยู่บัดนี้
<laughs>
มันเป็น
เออ
ครับ
17 18ได้เลขกัน
สรุปแล้ว
10หยังบัดนี้
แน่
ความฝันของคุณแม่นี่สิเป็น17เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาเป็นว่าพี่น้องแม่บ่ต้องซื้อเด้อ
เออแม่บ่ซื้อเพราะว่าปฏิญาณตนแล้วว่าบ่ซื้อ
คุณแม่ปฏิญาณแหละว่าบ่ซื้อแต่ว่าก็เล่าให้ฟังกะพี่น้องก็ฟังหูไว้หูให้ว่าซะเนาะแม่
ครับ
<laughs> เทื่ออันนี้
เนาะ เว้าสู่กันฟังเนาะแม่เนาะ
เทื่อมันออกเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆอีแม่บ่ซื้อเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันพี่น้องอยากเสี่ยงโชคลาภก็เสี่ยงเลยก็ให้มีโชค
เฮ็ดจั่งใดล่ะ เออ
ครับ
เออ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะคะฝันได้จักมื้อแล้วนี่
ฝันได้2คืนนี่ล่ะ
ฝันใหม่ๆอยู่เนาะครับเนาะ
2คืน
ฝัน
เอา
2 คืน
ใหม่ๆ คันสมมุติว่าฝันแต่หัวค่ำบัดนี้จื่อบ่ได้เดะเลขนั่น
ครับ
จื่อบ่ได้
เอาบ่
แสดงว่าฝันก่อนสิแจ้งบ่ครับอันนี้
ฝันตอนใดล่ะบัดนี้
อันว่าก่อนสิแจ้งนี่แหล้ว
อืม
ก็ดีก็รู้เมื่อเลยจั่งซี้นะ
ฝันแล้วก็ตื่นก็นึ่งข้าวเลย <laughs>
บ่ ก็เทื่อหนึ่งอันนี้อยู่ในราวตี 1ตี 2ตี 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 3นี่ล่ะ
อ๋อ
ครับครับ
คันเลยเที่ยงคืนไปแล้วถือว่าอยากแม่นอยู่
บ่
เขาวางสั้นตามที่หนูไปเฮ็ดข่าวมานะ เอาบัดนี้หนูถามแหน่หนูถามความเก่าความหลัง พ่อเพิ่นเคยไปไหว้อัน ปู่พญานาคจอมปลวกพญานาคนี่แม่เคยฝันถึงบ่
บ่
โอ้พ่อเพิ่นเคยมีโชคแหม
แต่ว่าโอ๊ยแต่ แรกๆพู้นแม่ลงไปอยู่แต่เป็นที่แรกๆพู้น
ค่ะแม่เคยไปอยู่บ่
ไปเบิ่งก็ซื้อถูกอยู่20 บาท
โอ้ถือนำเขาอยู่
ครับ <laughs>
ถูกอยู่
เห็นเลยบ่เห็นกับตาเลยแม่นบ่
ขอโชคนั่น
ก็ พากันไปเบิ่งหั้นแหล้วเบิ่งไผไปเบิ่งไผเบิ่งมันน่ะก็พากันซื้อก็ถูก
ครับ
อ๋อ
ไทบ้านนี่ก็ถูกหลายอยู่แต่ที่แรกๆ
เห็นตัวเดียวกันบ่แม่
แต่ที่แรกๆ
เห็นตัวเดียวกันบ่
ก็เจ้าของเห็นแหน่หมู่เว้าแหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ <chuckles>
แล้วแต่ไผสิจับจุดใดตัวใดแล้วแต่บุญวาสนาของไผ
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เลาไปดู๋ เลาก็ได้ อันโอ๊ยตอนนั้นเลาก็ถูก
ได้ฮอดได้ซื้องัว
แม่นอยู่แม่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่
ได้ซื้องัว2ตัว
ครับ <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ